เรื่องแรกจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาหลีใต้กันหน่อยค่ะเพราะว่าตอนนี้เป็นเทรนด์ของโลกที่เราต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอะไรที่มันดูจะทำลายสิ่งแวดล้อมก็ต้องปรับต้องเปลี่ยนแต่ของบางอย่างมันไม่สามารถเปลี่ยนได้ในทันทีนะคะก็ต้องใช้ระยะเวลาแบบยาวๆกันหน่อยค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆผ่านกันไปพาคุณผู้ชมไปดูค่ะกับการใช้พลังงานถ่านหินนะคะโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เกาหลีใต้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการค้าอุตสาหกรรมและพลังงานเกาหลีใต้ระบุอย่างนี้ค่ะว่าทางการจะสั่งปิดโรงงานถ่านหินเก่าแก่และเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ปลดประจำการ 30 แห่งภายในปี 2577 นะคะก็คือ 14 ปีนับจากนี้เพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปสู่สังคมพลังงานหมุนเวียนให้เร็วขึ้นนอกจากนี้ค่ะทางการเกาหลีใต้เนี่ยจะเพิ่มกำลังการผลิตพลังงานหมุนเวียนประมาณ 4 เท่าจากระดับ 20.1 กิกะวัตต์เป็น 77.8 กิกะวัตต์ภายในปี 2577 ด้วยการเพิ่มการลงทุนในโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม แล้วก็ไฮโดรเจน และเปลี่ยนโรงไฟฟ้าถ่านหินเก่าแก่ 24 แห่งเป็นโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติเหลวนะคะหรือ LNG เพื่อลดกำลังการผลิตถ่านหินจากระดับ 35.8 เป็น 29 ภายใน 2577 ก็คือปี 14 ปีจากนี้ไป ภายใต้แผนดังกล่าวค่ะ สัดส่วนของพลังงานหมุนเวียนในเกาหลีใต้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจากระดับปัจจุบันที่ 6.5% เป็น 20% ภายในปี 2573 ทั้งนี้นะคะเกาหลีใต้เนี่ยเขามีเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ที่กำลังจะหมดอายุถึง 7 เครื่องภายในทศวรรษหน้าทำให้จำนวนเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เชิงพาณิชย์ในเกาหลีใต้จะลดลงจาก 24 เครื่องเหลือ 17 เครื่องนะคะในปี 2577 ก่อนหน้านี้ค่ะเกาหลีใต้เพิ่งจะกำหนดตั้งเป้าหมายในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลง 37% จากระดับปกตินะคะภายในปี 2573 และตั้งเป้าบรรลุการปล่อยคาร์บอนสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี 2593 นั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม TNN ช่อง 16 นะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบเลยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดการติดตามแบบสดๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook TNN Live ค่ะ หรือง่ายๆนะคะ กดตามลิงก์ที่ขึ้นตรงนี้เลยค่ะ